สวัสดีครับ เด็กผมมาคนนี้คือผมเอง และนี่ก็ผมตอนปัจจุบัน แลคตาซอยเป็นผลงานแรกของผม จากนั้นผมก็มีผลงานเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงหรือผลงานทางโฆษณาต่างๆ และยังมีผลงานการประกวดตามเวทีต่างๆด้วยครับ กิจกรรมโลดโผนผมก็ชอบทำนะ อย่างเช่น เล่นโรลเลอร์เบลดขี่จักรยาน หรือการเล่นสวนน้ำต่างๆครับ ตัวผมเนี่ยเป็นเด็กที่แพ้นมวัวมาตั้งแต่เด็กๆ เลยดื่มได้แต่นมถั่วเหลือง ซึ่ง lactasoy เนี่ยก็เป็นนมที่ผมชอบมากๆ ไม่ว่าจะก่อนทำกิจกรรม หรือหลังทำกิจกรรมต่างๆ หรือก่อนสอบ ผมก็จะมีตัวช่วยเสริมความจำคือการดื่มนม lactasoy นั่นเองครับ กิจกรรมในโรงเรียนของผมก็มี เช่น การเป็นตัวแทนวันพ่อครับผม การนำชมพิพิธภัณฑ์การศึกษาแห่งชาติที่โรงเรียนของตัวเองนั่นเองครับ และการพูดบรรยายให้เพื่อนๆฟังในห้องประชุมครับ นม lactasoy เนี่ยนอกจากจะมีส่วนช่วยเพิ่มความสูงให้ผมแล้ว ยังดูแลผมตอนป่วยด้วยครับ
ถึงผมจะป่วย แต่ก็ยังเลือกดื่มแลคตาซอย ท้ายนี้ก็อย่าลืมมาดื่มแลคตาซอยกันเยอะนะครับ